สนับสนุนโดยเครื่องสำอางนาทริฟ สายการบินแอร์เอเชีย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการคุยกับเป็ดสุภีนะคะเราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาดีสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง TNN24 นะคะสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นั้นนะคะเป็นนักร้องคุณภาพเสียงส่งพลังนะคะแถมมีฉายาพิเศษด้วยนะคะเป็นผู้ชายอบอุ่นอุ๊บจริงหรือเปล่าคะเดี๋ยวเรามาพบกับเธอเลยนะคะคุณเบน ชลาทิศ ตันติวุฒิค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เป็ดครับสวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณนะคะกว่าจะได้คิวทองของน้องเบนของเราทราบมาว่าจะแบบไม่มีคิวเลยและยิ่งตอนนี้ยิ่งสิ้นปีด้วย
ว้าว อ่าใช่ก็ก็น่าจะเป็นช่วงนี้ของของทุกๆศิลปินนะครับจะเป็นช่วง
ใช่ไหมคะ อ๋อก็จะขายดี
ใช่ครับเป็นช่วงประจำปีใช่ปลายปี
ช่วงขายดี <laughs> หลายคนบอกว่าไอ้ถ้าได้แขกพี่เบน ชลาทิศมาเนี่ยอยากรู้ประวัติความเป็นมาเพราะว่ามาถึงก็เจอแต่แบบพี่เบนอยู่บนเวทีตลอดเวลา
ฮะ
แต่เบื้องหลังก่อนที่จะมาเป็นเบน ชลาทิศเนี่ย
ครับ
ตอนเด็กๆอ่าเราถามกันถึงเด็กอยู่ที่ไหนเกิดกรุงเทพหรืออะไรที่ไหนคะ
ฮะ ฮะ เออเป็นคนชลบุรีครับพี่เป็ด
อ๋อคนชลบุรี
ก็
ค่ะ
เกิดที่โรงพยาบาลสมเด็จพระศรีราชาครับแล้วก็โตที่ชลบุรีเรียนที่ชลบุรีตลอดจนจบมัธยมครับ
ค่ะ อ๋อ มัธยมปลาย
ใช่ครับ
ค่อยเข้ามา
ที่ที่อัสสัมชัญศรีราชาแล้วก็ค่อยเข้ามาเรียนต่อที่กรุงเทพ
อืม อืมเรียนที่ไหนคะ
ครับ เรียนที่เอ่อดุริยางคศิลป์มหิดลครับ
อ๋อนี่เรียนตรงเลยเนาะ
ใช่ครับ
ก็สามารถที่มาใช้วิชาชีพเพราะบางคนบอกว่าถ้าเรียนอะไรพวกนี้เนี่ยคือโอกาสที่จะได้ทำงานวิชาชีพเนี่ยยากเพราะว่ามันต้องแข่งขันสูง
ฮะ เออเป็นว่าแล้วแต่มุมมองเพราะว่า จริงๆแล้ว ถ้าเรารู้ว่าเราชอบอะไรแล้วเราไปในทางที่เราชอบผมว่าอันนั้นโอกาสที่เราจะได้ทำงานที่เราชอบมันสูงมากกว่าที่ที่ที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะเรียนไปเพื่อทำงานอะไรใช่ครับ
อ่า ค่ะ อืม เรียนอะไรชอบอะไรอืมแล้วพี่น้องกี่คนคะ
เป็นลูกคนเดียวครับ
ว้ายลูกคนเดียวเลยเหรอก็ spoil เลย
ครับแต่ว่า แต่ว่าบ้านเป็นเป็นเป็นครอบครัวใหญ่แบบว่าลุงป้านะอาก็อยู่แบบบ้านติดกันหมดเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อฉะนั้นเราก็จะไม่เหงา
ครับ ไม่เหงาครับ
แล้วถูก spoil ไหมเนี่ย
ไม่เลยครับ
เหรอคะ
ฮะ
เห็นคุณแม่รักมากได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่โอ้โหคุณแม่รักมากเลยอะ
ว้าว ฮะก็ก็เอ่อคุณแม่ไม่
ค่ะ
spoil เลยไม่เคยได้ของเล่นอะไรแบบนี้ครับ
เหรอคะอืมแล้วแก่นเซียวไหม ตอนเด็กๆอ่ะ
ในแบบฉบับผมว่าเด็กๆทุกคนก็เป็นนะผมก็เป็นยกก๊วนกันไปเพื่อนๆในซอยมีเป็นสิบคนก็จะลากเฮโลกันไปบ้านผมอยู่
อืม
ชลบุรีก็ท้ายซอยจะเป็นจะเป็นทะเลอย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะห้ามไปแล้วเราจะแบบว่าไป
ค่ะ อ๋อ อ๋อเป็นห่วง
ไปหาหอยมาต้มกินอะไรแบบเนี้ยตามภาษาเด็กๆนะผู้ใหญ่ก็เป็นห่วง
อ๋อสนุกสนุกแต่ไม่ได้ซนแบบนอกลู่นอกทาง
อืมไม่ไม่เกเรไม่ไม่เกเรครับ
ก็ซน ค่ะ อืมแล้วชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กไหมคะ แล้วชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กไหมคะ
ใช่ครับก็ก็
อ๋อเหรออืม
ครอบครัวผมจะเป็นแบบนักดนตรีอ่ะคือทุกคนร้องเพลงกันหมดเลยเราโตขึ้นมาแบบว่ามีงานปาร์ตี้สังสรรค์ก็คุณแม่ก็จะเชิญชวนเพื่อนๆมาเล่นดนตรีกันที่งานอะไรอย่างแบบนี้ฮะแล้วก็เราก็จะซึมซับว่าเวลาทุกคนเล่นดนตรีร้องเพลงกันแล้วแล้ว
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
คนที่อยู่ในงานมันมีความสุข
อืมฉะนั้นเราก็มีพรสวรรค์ตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะคือร้องเพลงคือคล้ายๆถูกซึมซับมา
ฮะเรียกว่าเรียกว่าชอบร้องเพลงชอบดนตรีตั้งแต่เด็กแต่ว่าตัวเองไม่รู้หรอกว่าผมมีพรสวรรค์หรือว่าอะไรครับ
แล้ว อืมแล้วคุณพ่อล่ะคะตอนนั้น
เอ่อคุณพ่อก็เหมือนกันคุณพ่อก็จะชอบร้องเพลงสุนทราภรณ์อัศนีวสันต์อะไรแบบเนี้ยฮะก็
อืม อ๋อ
ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ฟังเพลงหลากหลายคุณพ่อฟังแนวหนึ่งคุณแม่ฟังแนวหนึ่งคุณลุงฟังแนวหนึ่งซึ่ง
อืม
ซึ่งผมก็รู้สึกว่า สมาชิกในครอบครัวมันมีหลากหลายเราก็ได้ฟังเพลงมากกว่าคนทั่วไป
อื ม แล้วน้องเบนเล่นดนตรีเป็นไหมคะ
เอ่อผมเคยเรียนเปียโนตอนเด็กๆครับคุณแม่ก็จะจับเรียนแล้วก็เอ่อก็จะแค่พอรู้พื้นฐานรู้รู้การอ่านโน้ตการเล่น
อืม ค่ะ
basic basic แต่ว่าเอ่อจริงๆแล้วเวลาเข้ามามหาลัยก็ก็จะต้องเรียนมีนอกจากร้องเพลงเนี่ยก็จะต้องมีมีอุปกรณ์ที่จะต้องเป็นเป็นเครื่องชิ้นที่สองที่ที่เราจะต้องทำครับก็ก็ต้องเล่นเปียโน
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อเขาบังคับเลย ต้องมี อ๋อเปียโนและอย่างอื่นมีไหมคะหรือคนละ
ครับ ไม่เลยครับ
อ๋อแล้วก็ร้องเพลงเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
เรียนนี่ยากไหมคะช่วงที่เรียนเนี่ย
เอ่อช่วงเรียนมหาลัยใช่ไหมฮะ
ใช่
เอ่อไม่ยาก ต้องเกริ่นไปถึงว่าตอนเรียนมัธยมอะไรแบบเนี้ยขอสำหรับเบนอะยาก
ยากกว่า <laughs> เพราะอะไร
เพราะเรารู้สึกว่าผมเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งเลยครับแล้วก็
ไม่ถนัด อืม
แล้วก็ผมเป็นเด็กที่
ค่ะ
มีสมาธิอยู่กับเฉพาะสิ่งที่ตัวเองชอบอะครับ
อืม
ไม่เคยทำการบ้านเลยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ดีนะฮะ
อ๋อไม่ดีค่ะ
แล้วก็เล่นดนตรีอย่างเดียวซ้อมดนตรีเล่นดนตรีฟังเพลง
ค่ะ
ทุกอย่างแล้วรู้สึกว่าโลกมัธยมไม่ใช่โลกของผมอะ
อืม
ผมรู้สึกว่าผมไม่ใช่นักเรียนที่คุณครูโปรดเพื่อมีเฉพาะกลุ่มที่ตัวเองชอบเพราะว่า
อืมค่ะ
จะทำเฉพาะสิ่งที่ตัวเองชอบแต่พอเข้ามหาลัยมันไปใน
อืม ค่ะ สิ่งที่ชอบ
ใช่ครับแล้วก็ไปอยู่ในบรรยากาศในบรรยากาศกับผู้คนกับอะไรที่ที่ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นโลกของเราเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันมันเปิดเปิดรับเราครับ
อืม อืม หลังจากนั้นพอจบ เริ่มเข้าวงการเลยไหมหรือว่ามีใครแนะนำชักจูง
เอ่อ มันมาในช่วงคาบคาบเกี่ยวกันตอนนั้นก็เรียนอยู่ประมาณช่วงปีสองปลายๆกำลังจะขึ้นปีสามครับแล้วก็ยุคนั้นจะเป็นยุคที่ดนตรีอินดี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กำลังฮิตในบ้านเรานะครับแล้วก็แล้วก็จะเป็นยุคที่ไม่ต้องมีจ้างนักดนตรีเยอะๆเพื่อมาอัดเพลงกันแล้วว่าสามารถที่
อืม ค่ะ
มีคีย์บอร์ดตัวเดียวแล้วก็เข้าโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ออกมาเป็นเพลงได้เลยมันเป็นยุคที่ที่เด็กทุกคนกำลังสนุกสนานกับการทำเพลงด้วยตัวเองแล้วก็พอดีรู้จักกับรุ่นพี่
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เขาแต่งเพลงเอาไว้แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่มีนักร้องแล้วก็ยังไม่มีเนื้อร้องก็เขาเห็นเบนโหวกเวกอยู่ในคณะอะไรแบบเนี้ยก็เลยชวนมาว่าสนใจว่าจะมาร่วมงานกันไหมก็
ค่ะ อื ม ค่ะ ชวน อืม
ก็ทำกันมาทำกันเองแล้วก็ขายกันเอง
ค่ะ
ในนามโมโนโทนกรุ๊ปนะครับนั่นคือจุดเริ่มต้น
อืม แล้วขายได้ดีไหมคะ
เอ่อมันก็ใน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 กลุ่มอินดี้ครับพี่เป็ดครับก็
อืม
มันก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ระดับหนึ่ง
ที่ที่เราพอใจว่าอยากมีเพลงก็ได้ทำอยากขายซีดีก็ได้ขายแล้วก็
อืม ค่ะ
ตอนนั้นก็จะมีคลื่นวิทยุหนึ่งที่ที่ที่เขาเปิดรับศิลปินกลุ่มอินดี้นะครับก็เราก็ส่งเพลงเราเข้าไปแล้วก็เพลงเราก็
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปอันดับหนึ่งของคลื่น
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเป็นจุดเป็นจุดแรกที่ทำให้ผมได้เข้ามา
คือโดดเด่นขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ได้ได้เข้ามาอยู่ในในวงการอย่างอย่างอย่างเต็มตัวเพราะว่าจากวันนั้นพี่บอยได้ยินเพลงของเบนได้ยินเสียงร้องนะครับ
ทำให้เขาสนใจ ค่ะ อื ม ชื่อเพลงอะไรนะคะ
ชื่อเพลง Celebration ครับในนาม Monotone Group ครับ
Celebration
รักเป็นเช่นความเศร้ารักแล้วใหญ่ต้องมีทุกข์เช่นดังมนตราเสน่หาใช่ความผูกพันไหม
พอสี่ปีปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
จริงๆแล้วก็คือตั้งแต่เริ่มทำโมโนโทนเนี่ยไม่กี่เดือนพี่บอยก็ติดต่อมาแล้วครับ
ค่ะ อ๋อเหรออ๋อได้งานก่อนจบซะด้วยซ้ำอืม
ใช่ครับก็ ใช่ครับก็ก็ ก็รู้สึกโชคดีกว่ากว่าหลายๆคนครับ
ค่ะ ใช่พี่ถึงบอกว่าไม่ได้ทุกคนนะ
ครับ
มันแต่ละคนฟ้าลิขิตชีวิต บางคนอยากเป็นอย่างเบน
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้เป็น แต่น้องเบนของเราคือเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตมาเลย
ฮะ ถือเป็นโชคดีของผมครับแล้วก็ก็เริ่มทำงานกับพี่บอยตั้งแต่ตั้งแต่ต้องช่วงเรียนเลย
อ่า พี่บอยก็เลยเอา ฉะนั้นหลังจากที่ไปอยู่กับคุณบอยละ
ครับ
น้องเบนก็เจริญมาตลอดรุ่งเรืองมาตลอด
เอ่อ จะว่าอย่างนั้นมันก็ใช่แต่ว่ามันผมไม่ได้เป็นเป็นนักร้องที่มาถึงแล้วปึ้งขึ้นมาอยู่ในจุด
ค่ะ
ที่ตัวเองอยู่ทุกวันนี้มันจะเป็นมันจะเป็นเหมือนเราค่อยๆเก็บ
ขึ้นไปเรื่อยๆ เก็บเกี่ยว
อะไรระหว่างทางมาเรื่อยๆมากกว่าครับ
อื ม ใช้เวลานานไหมคะ ที่จะปึ๊ดขึ้นมาเป็นเบนชลาทิศซึ่งคนรู้จักนานไหมความรู้สึกที่
ก็ ก็ ณ ณวันนั้นจนถึงวันนี้ก็สิบสองปีครับ
โอ้ สิบสองปีก็ถือว่าโอเค
ครับ ครับ
ตอนนี้เราแน่นเปรี้ย
เอ่อ ผมก็ยังผมก็ยังเชื่อว่าผมก็ยังเก็บอะไรระหว่างทางไปเรื่อยๆอยู่ผมว่า
อืม
ผมก็ยังมีความสุขกับการทำงานนี้แล้วก็ผมก็ยังมองเห็นลู่ทางว่าจุดมุ่งหมายของผมคืออะไรอะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งมันก็ยัง มีเวลาให้ผมใช้ชีวิตต่อ เป็นกำไรชีวิตอ่ะผมก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความสุขในการทำงานได้ทำงานที่หลากหลายมากขึ้นจากที่เคยร้องเพลงอย่างเดียวก็หันไปเล่นละครเวทีบ้างเพื่อเพื่อที่จะหาประสบการณ์ด้านอื่นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เคยคิดว่าใช้แบงค์ไหนก็เหมือนเหมือนกัน จนผมจะขยายธุรกิจต้องสร้างคลังสินค้าใหม่ แบงค์ที่ใช้อยู่ประจำไม่ค่อยเข้าใจเราเลย พอเปลี่ยนเป็น เอส ซี บี ปุ๊บรู้เลยว่าแตกต่าง เอส ซี บี เข้าใจเราในการที่จะไปด้วยกัน ตอบโจทย์ผมได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเงินสร้างโกดัง เงินหมุนเวียน แม้กระทั่งระบบธุรกรรมทางการเงินสะดวกมั่นใจ ตอนนี้ผมมีที่พึ่งแล้วเนี่ย
พร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยน เอส ซี บี เอส เอ็ม อี คุณพร้อมเปลี่ยนเราพร้อมดูแล
รู้อีเปลี่ยนมานานแล้ว
ทั้งเทคโนโลยีผิวใสกลูตาไทโอน และสมุนไพรธนาคา ใหม่ นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder เนียนเรียบดูกระจ่างใสแบบ double ใหม่ นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder
Warner Brothers Pictures Paramount Pictures Legendary Pictures ภาคภูมิใจเสนอ ผลงานเกริกเกียรติที่สุดแห่งความยิ่งใหญ่จากคริสโตเฟอร์โนแลนผู้กำกับ The Dark Knight ไตรภาคและ Inception กับภารกิจครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อโลกใกล้จะสูญสิ้น มนุษยชาติกำลังจะสิ้นหวัง ทะยานสู่จักรวาล เพื่อฝ่าวิกฤตกอบกู้โลกให้อยู่รอด ครั้งแรกบนจอยักษ์ IMAX ที่คุณจะได้สัมผัสรูปแบบ IMAX เจ็ดสิบ มม ที่ Paragon Cineplex และ IMAX Digital Interstellar ทะยานดาวกู้โลกวันนี้
ชีวิตคือการเดินทาง แต่จะเดินแบบไหนถึงจะสุขอย่างแตกต่าง ชีวิตคือการเรียนรู้ แต่จะเรียนแบบไหน ถึงจะมั่นคงและยั่งยืน โลกคือละครโรงใหญ่ แต่มุมมองที่ดีที่สุดช่วยเห็นได้เต็มตากว่าใคร ความหมายของชีวิตอยู่ที่การเลือกใช้ชีวิตเหนือระดับ ต้องเต็มที่กับทุกสิ่ง ความแตกต่างที่เรา เอส ซี บี First Privilege Banking เตรียมไว้เพื่อคุณ ใช้ชีวิตแบบ First เอกสิทธิพิเศษแห่งการใช้ชีวิต
จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายของผมก็คือทำยังไงให้เรามีอาชีพที่เรารักอย่างนี้ไปตลอด
อืมวันแรกที่น้องเบนได้ขึ้นเวที
ฮะ
แน่นอนแต่ละคนไม่เหมือนกันพี่เป็ดเคยถามพี่เบิร์ดธงชัย
ฮะ ครับ
เบิร์ดถามหน่อยเหอะเวลาขึ้นเวทีเนี่ยตื่นเต้นไหมเบิร์ดบอกว่าตื่นเต้นทุกเวทีเลยแล้วบอกจริงโง่ก็ขนาดนี้แล้วหรือแม้กระทั่งวันนั้นเจอใครอ่ะเออบุรินทร์
ฮะ ครับ
บุรินทร์เขาเริ่มต้นด้วยการหันหลังนะทราบใช่ไหม
ฮะไม่ทราบครับ
โอ้เขาขึ้นเวทีอ่ะ
ฮะ
เขาไม่เคยหันหน้าให้คุณผู้ชมอ่ะซึ่งแบบเฮ้ยจริงเหรอบุรินทร์เขาบอกจริงพี่เป็ดผมหันทั้งหลังเลยอ่ะแล้วผมก็ร้องเพลงของผมไปเรื่อยผมอายมากแล้วทำอย่างนั้นมานานเลยนะจนกระทั่ง
ฮะ ฮะ ฮะ
มีวันหนึ่งเขาถึงหันมาหา
ว้าว
ผู้ชมแต่นี้อ้าวน้องเบนในฐานะที่เราเป็นนักร้องที่เป็นไอดอลของคนหลายคนเขาก็จะแบบว่าเอ๊ะวันแรกที่น้องเบนของเราขึ้นมาเนี่ยเขินไหมอายไหมมั่นใจแค่ไหนยังไง
ครับ ฮะ เอ่อ
ความรู้สึกอ่า
ก็เหมือนที่พี่เป็ดบอกที่พี่เบิร์ดพูดเลยฮะ
ค่ะ
เหมือนกันไม่ว่าจะเวทีแรกจนถึงเวทีที่เมื่อวานนี้เพิ่งไปขึ้นก็จะตื่นเต้นหมด
ค่ะ อื
แฟนผมหรือว่าทีมงานผมจะรู้ว่าว่าผมจะนั่งให้ผมนั่งไม่ได้ผมจะตื่นเต้นผมจะต้องวอร์มผมจะต้องกระโดดอะไรตลอดเวลาเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ มันไม่เหมือนกัน
บังคับไม่ได้ว่าว่าเราจะไม่ตื่นเต้นแล้วผมเชื่อว่าไอ้การตื่นเต้นมันเป็นแรงขับเคลื่อนให้ให้เรารู้สึกว่าอยากจะทำให้มันดีแล้วก็
อืม ค่ะ อืม อืม
ผมก็เลยคิดว่าถ้าวันไหนเราขึ้นเวทีแล้วเราไม่ตื่นเต้นเลยเนี่ยวันนั้นเราคงไม่มีไฟที่จะทำมันแล้วล่ะ
อืมมันจะทำให้เราแบบเอ้ยเราจะต้องทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ มันเพราะว่ามันมันก็จะสนุกด้วยมันก็เป็นการค้นหาสำหรับผมว่าขึ้นไปบนเวทีวันนี้เราจะเจออะไรแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ตื่นเต้นเราแสดงว่าเรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไร
มันท้าทายนะเออ
เอาไปพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะหันอย่างนี้
อืม อืม
มันเป็น
มันจะเป็นหุ่นยนต์
มันมันใช่ครับ
แล้วมีเป้าหมายในชีวิตไหมคะว่า มีไหมว่าเอ้ย ในอนาคตเนี่ยฉันจะต้องเป็นนักร้องที่อันดับหนึ่งของประเทศอันดับหนึ่งของโลกอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว เอ่อ เป้าหมายของผมมันมีมาใหม่เรื่อยๆแล้วเป้าหมายที่มันเดินมันถูกเติมเต็มแล้วก็ต้องหาจุดมุ่งหมายอื่น
ค่ะ ค่ะ
อย่างเมื่อสมัยก่อนตอนที่ยังเป็นเด็กอยากเป็นนักร้อง
อืม
พอวันหนึ่งเราได้ทำงานดนตรี เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จในจุดหนึ่งพอวันหนึ่งเราอยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเองได้มีพอ
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ่ออยากขึ้นคอนเสิร์ตได้ขึ้นแล้วก็ความฝันที่สูงสุดผมตลอดสิบปีที่ร้องเพลงมาเนี่ยคือ
อืม ค่ะ
ความฝันที่สูงสุดผมตลอดสิบปีที่ร้องเพลงมาเนี่ยคืออยากมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเอง
ค่ะ อืม
ซึ่งมันเพิ่งจะสมหวังเมื่อ เมื่อปีที่แล้วเดือนตุลานั่นคือเป็นการทำงานมาตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีคือเห็นผมขึ้นคอนเสิร์ตเยอะมากเลยแต่ว่า
ปีที่แล้ว ไม่เคยมีของตัวเอง
ผมไม่เคยมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเอง
อืม
อันนั้นเป็นอีกหนึ่งหนึ่ง goal ของผมที่ที่ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตว่าโอเค
อืม
วันหนึ่งฉันมีคอนเสิร์ตมีคนซื้อ ตั๋วสละเวลามาดูเราแล้วก็มีความสุขร่วมกับเราอันนี้เป็นเกียรติกับผมแล้วก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วมีต่อยอดอีกไหมคะ
ใช่ครับก็ก็
คิด
ก็หลังจากนี้ก็ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตอ่ะผมก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความสุขในการทำงานได้ทำงานที่หลากหลายมากขึ้นจากที่เคยร้องเพลงอย่างเดียวก็หันไปเล่นละครเวทีบ้างเพื่อเพื่อที่จะหาประสบการณ์ด้านอื่นนะครับได้ได้เล่นละครได้ได้เล่นหนัง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายของผมก็คือทำยังไงให้เรามีอาชีพที่เรารักอย่างนี้ไปตลอด
อืมแล้วชอบอันไหนมากกว่ากัน ระหว่างนักร้องนักแสดง
ชอบหมดเลยพี่เป็ด
อ๋อชอบหมดเลย
ยังไงผมก็ถือว่ามันคือตัวเราอะ
คือ อืม
คือผมจะเป็นโรคถ้าเราไม่ชอบเราไม่ทำถ้าไม่ไม่ชอบไม่ทำตั้งแต่ต้นปฏิเสธเลย
อืม ค่ะ อืม
ถ้าอันไหนอยากทำ
เต็มที่
เราจะขอว่าเราจะทำครับ
ลุยเต็มที่เลยแบ่งเวลายังไงอะโอ้เห็นน้องเบนคิวเยอะมากแบ่งยังไงบ้างคะ
อ่า
สัปดาห์หนึ่งหรือวันหนึ่งทำอะไร หัวเราะนี่แสดงว่ามี
นอน
ว้ายจริงเหรอ
ทำได้แค่นอนคือการพักผ่อนของผมนะครับแล้วก็ตื่นมาก็ต้องกินข้าวแล้วก็รอทำงานต่อเฉพาะช่วงช่วงนี้นะครับอย่างช่วงตอนเล่นละครเวทีเราก็โฟกัสกับละครหนักเพราะว่าละครเวทีเป็นอะไรที่ซ้อมหนักมากนะครับซ้อมสามเดือน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ้
คือช่วงเดือนหนึ่งก็ยังพอพอคลายๆบ้างพอช่วงสองเดือนสุดท้ายเนี่ยมันจะต้องซ้อมทุกวันแล้วก็ช่วงแสดงต่ออีกสามเดือน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งหกเดือนเนี้ยเราต้องให้กับละครเวทีช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมงดรับคอนเสิร์ตเลยก็ตอนนั้นสมาชิกวงนี้ระส่ำระสายมากเพราะว่าไม่มีงานเพราะว่าเป็นต้องไปเล่นละครเวทีก็ถือว่าเป็นประสบการณ์สำหรับผมนะครับ
อืม อืม อ๋อ อืม ค่ะ เมื่อกี้ยังติดใจเรื่องบริหารเวลา
ฮะ
น้องเบนยังตอบพี่ไม่หมด <laughs> แบ่งยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ถ้าเป็นช่วงนี้นะครับก็ผมจะมีวันหยุดหนึ่งวัน
ค่ะ ค่ะ
ต่อสัปดาห์
โอ้
ฮะก็แต่ว่างานผมก็จะไม่เหมือนคนอื่นอยู่แล้วงานผมก็จะเป็น
พักเต็มที่ ค่ะ
เอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงกลางคืน
อืม
ซึ่งจะเป็นไปร้องเพลงงานหนึ่งก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็จะประมาณสิบสองเพลงแต่ว่าการทำงานสำหรับผมว่ามันหนึ่งชั่วโมงนั้นคือเราต้องใช้พลังงานทั้งหมดที่เราเก็บไว้
อืม ค่ะ เต็มที่ อื
บุ้มออกไป
ม
แล้วเราต้องชาร์จพลังใหม่
ค่ะ
อันเนี้ยก็ผมก็จะรับงานได้วันละไม่เกินสองงานอย่างเงี้ยครับ
ไม่งั้นไม่ไหวอืม
ฮะแต่ว่าถ้าเป็นวงเนี้ย ถ้าแบบว่าเป็นแบบ เต็มโชว์หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
ต้องดูว่าวันถัดไปเราเรามีวันที่จะ
อื
พักหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
มค่ะ
ก็พยายามที่การบริหารเวลาของผมไม่มีอะไรมากก็ทำเท่าที่ทำได้แล้วก็ก็จะมีพี่พี่ผู้จัดการที่เขาจะคอยดูแลว่าว่าเบนจะไหวไหมเขาก็จะไม่รับงานที่มัน
อืม ค่ะ ค่ะ
แน่นเกินไปหรือว่า
โหลด อืม
งานที่มันจะต้อง ทำตรงนี้แล้วเดี๋ยวต้องวิ่งไปเดินทางไปที่นู่นแล้วเดี๋ยวต้องกลับมาตรงนี้เขาก็จะห่วงเรื่องเรื่องการเดินทางเพราะว่าเพราะว่าการพักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับผม
อืม ก็จัด อืม อืมแต่จริงเนาะ
ครับ
แล้วมีโอกาสได้เที่ยวบ้างไหมคะ
ไม่เลย
ไม่เที่ยวเลยเหรอโอ้
ไม่เที่ยว <laughs> ผมเป็นคนที่เที่ยวน้อยมากเวลาดูเพื่อนใน
ว้าย
Facebook หรือว่าเจอเพื่อนศิลปิน
ทุกคนเที่ยวหมด
ที่เขาโพสต์กันแล้วแบบทำไมทุกคนเขามีเวลาไปเที่ยวกันเยอะแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าตัวผมเองอะเลือกที่เมื่อมีวันหยุดผมจะอยู่บ้านด้วยครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆคุณแม่พาเที่ยว
อืมแต่ เยอะมากอ๋อ
บ่อยมากจน จนเรารู้สึกว่า อันนี้ไปแล้วไม่อยากไป
เบื่อ อืม
อันนี้ไปแล้วเหนื่อยอะไรแบบนี้
อืม
ซึ่งพอเรามีวันยิ่งเรามีวันหยุดน้อยเวลาเราทำงาน
ค่ะ
ทุกสัปดาห์เนี่ยเราเรามีวันหยุดแค่วันหนึ่งหรือสองวันเนี่ย
เราหวง อืมค่ะ
เราห่วงอะเราอยากจะนอนเราอยากจะอยู่กับคนที่บ้าน
อืมเข้าใจ แล้วเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนคะ แล้วได้ข่าวว่าตอนนี้ไปถ่ายแฟชั่นเหรอ
แฟชั่นอะไรฮะ
ไม่รู้เห็นเห็นสวยๆคุณผู้ชมคะ เนี่ย
เคยคิดว่าใช้แบงค์ไหนก็เหมือนเหมือนกัน จนผมจะขยายธุรกิจต้องสร้างคลังสินค้าใหม่ แบงค์ที่ใช้อยู่ประจำไม่ค่อยเข้าใจเราเลย พอเปลี่ยนเป็น เอส ซี บี ปุ๊บรู้เลยว่าแตกต่าง เอส ซี บี เข้าใจเราในการที่จะไปด้วยกัน ตอบโจทย์ผมได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเงินสร้างโกดัง เงินหมุนเวียน แม้กระทั่งระบบธุรกรรมทางการเงินสะดวกมั่นใจ ตอนนี้ผมมีที่พึ่งแล้วเนี่ย
พร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยน เอส ซี บี เอส เอ็ม อี คุณพร้อมเปลี่ยนเราพร้อมดูแล
รู้งี้เปลี่ยนมานานแล้ว
ทั้งเทคโนโลยีผิวใสกลูตาไทโอน และสมุนไพรธนาคา ใหม่ นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder เนียนเรียบ ดูกระจ่างใสแบบ double ใหม่ นาทริฟกลูตาธนาคา Two Way Powder
Warner Brothers Pictures Paramount Pictures Legendary Pictures ภาคภูมิใจเสนอ ผลงานเกริกเกียรติที่สุดแห่งความยิ่งใหญ่จากคริสโตเฟอร์โนแลนผู้กำกับ The Dark Knight ไตรภาคและ Inception กับภารกิจครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อโลกใกล้จะสูญสิ้น มนุษยชาติกำลังจะสิ้นหวังทะยานสู่จักรวาล เพื่อฝ่าวิกฤตกอบกู้โลกให้อยู่รอด ครั้งแรกบนจอยักษ์ IMAX ที่คุณจะได้สัมผัสรูปแบบ IMAX เจ็ดสิบ มม ที่ Paragon Cineplex และ IMAX Digital Interstellar ทะยานดาวกู้โลกวันนี้
ชีวิตคือการเดินทาง แต่จะเดินแบบไหนถึงจะสุขอย่างแตกต่าง ชีวิตคือการเรียนรู้ แต่จะเรียนแบบไหน ถึงจะมั่นคงและยั่งยืน โลกคือละครโรงใหญ่ แต่มุมมองที่ดีที่สุดช่วยเห็นได้เต็มตากว่าใคร ความหมายของชีวิตอยู่ที่การเลือกใช้ชีวิตเหนือระดับต้องเต็มที่กับทุกสิ่ง ความแตกต่างที่เรา เอส ซี บี First Privilege Banking เตรียมไว้เพื่อคุณ ใช้ชีวิตแบบ First เอกสิทธิพิเศษแห่งการใช้ชีวิต
เป้าหมายของผมมันมันมีมาใหม่เรื่อยๆ แล้วเป้าหมายที่มันเดินมันถูกเติมเต็ม
ค่ะ
แล้วก็ต้องหาจุดมุ่งหมายอื่น
ค่ะ
อย่างเมื่อสมัยก่อนตอนที่ยังเป็นเด็กอยากเป็นนักร้อง
อืม
พอวันหนึ่งเราได้ทำงานดนตรี เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จในจุดหนึ่ง พอวันหนึ่งเราอยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเองได้มี
อืม ค่ะ ค่ะ
พอเอ่ออยากขึ้นคอนเสิร์ตได้ขึ้น แล้วก็ความฝันที่สูงสุดผมตลอด
อืม
สิบ ปีที่ร้องเพลงมาเนี่ยคืออยากมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเอง
ค่ะ อืมพี่เบนขยันทำงานเงี้ยเอาเงินไปไว้ไหนคะโอ้
ครับ ว้าว คือก็อย่างที่บอกว่าว่ามันค่อยๆรายทางมาเรื่อยๆอย่างอย่างชื่อเสียงมันไม่ได้มาแบบว่าทุกวันนี้เราก็ไม่ได้คิดว่าเราเป็นเป็นนักร้องตัวท็อปนะครับเราก็เป็นเป็นระดับกลางๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็แล้วก็งานมันก็ค่อยๆมีมาเรื่อยๆ คือมันไม่ได้แบบว่ามีงานเยอะเหมือนทุกวันนี้ตั้งแต่ต้นก็จะมีช่วงหลังๆเนี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
เริ่มมีรายได้มากแต่ว่าเราตอนนี้เราก็ต้องโฟกัสเรื่องคุณแม่เพราะว่าคุณแม่กำลังป่วย
อื มก็เอาเงินมาดูแลคุณแม่
ใช่ครับ
อืมแล้วมีประสบการณ์สนุกสนุกไหมบนเวทีคือบางคนก็จะมีอะไรแปลกๆมาแชร์ของน้องเบนมีอะไรไหมคะ
ฮะ โอ้มีเยอะมากครับ ไม่รู้ว่าแบบไหนถึงตลกอ่ะเออ ปวดอึก่อนขึ้นอะไรแบบนี้ก็มีเป็นประจำแฟนจะรู้ว่าผมจะไม่ไม่กินอะไรก่อนก่อนใกล้เวลาเวทีชั่วโมงสองชั่วโมงเพราะว่าเพราะว่าผมไม่ไว้ใจท้องตัวเองใช่ครับแล้วก็แบบว่าเอิ่มเคยแบบว่าอันนี้น่ากินกินแล้วก็เลยอยู่บนเวทีอะไรแบบนี้ร้องร้องแล้วเออออกมาแล้วแบบตายละ
ว้ายเป็นเหรอประจำ อ๋อ ค่ะ ค่ะ มันจะปั่นป่วนอืม ว้ายจริง ว้ายเหรอ แต่ตอนนี้ก็เลยรู้ตัวละ
ใช่ครับก็ว่าพยายามจะ
เราก็เลยระวัง
save อะไรที่ที่มันเสี่ยง
อืมแล้วฉายาผู้ชายอบอุ่นล่ะ
ฮะ
ตอนนั้นมีคนบอก
สมัยก่อน
อ๋อสมัยก่อน
ตอนนี้เป็น ผู้ชายน่ารักแล้วกัน
สาวแรงสูง <laughs>
<laughs> เอ่อก็ก็มันจะมาจากทีม พี อาร์ สมัยก่อนที่เราเริ่มเข้า
ค่ะ
Bakery Music ของพี่บอยนะครับแล้วก็เอิ่มกำลังจะโปรโมท
ค่ะ
เพลงใกล้เพลงคนข้างล่างอะไรแบบนี้แล้วก็
อืม
เราเป็นนักร้องใหม่ศิลปินใหม่ซึ่งเราจะมองว่าเบน
ค่ะ
ชลาทิศคือใครเขาก็พยายามจะหา
อืม หาตัว character เราอ่า
หาว่าอ๋อคนนี้เขาไม่ตัวเล็กนะตัวตัวใหญ่
อ่า กอดแล้วอบอุ่น
อ่าอะไรแบบนั้นเหมือนเหมือน teddy bear อะไรแบบนี้ครับ
<laughs> อืมมันก็เลยได้ฉายานี้
ครับด้วยด้วยแนวเพลงที่ที่มันฟังสบายๆด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วได้ข่าวว่าตอนนี้ไปถ่ายแฟชั่นเหรอ
แฟชั่นอะไรฮะ
ไม่รู้เห็นเห็นสวยๆคุณผู้ชมคะเนี่ย เนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้แม่บ้านมีหนวดอะพี่เป็ด
<laughs>
นี่ไม่ใช่เบนเหมือนกันไหม
เอาล่ะ เหมือนเนาะ
มีแต่คนทักว่าเบนกับแม่บ้านมีหนวดเหมือนกันมาก
เออ เหมือนกันเนาะ
<laughs> เหมือนกันครับเหมือนกันฮะ
ครับคล้ายครับค่ะ
<laughs>
แล้วทำไมอ่ะเกิดเขามาก๊อปปี้เราเนาะเราเกิดก่อนใช่ปะ
อ๋อไม่ไม่สิ mainstream แบบแบบว่าแบบน้องเขาอะครับก็น้องเขาก็ออก
อืม ค่ะ
แนวแฟชั่นผมแต่งตัวแย่มากผมเป็นคนที่
อื ม
ไม่รู้เรื่องแฟชั่นเลยอะครับ
อ๋อจะไม่สนใจเรื่องแฟชั่น
เออไม่ใช่ไม่สนแต่ว่าผม
ไม่ม
ไม่มีหัวด้านนี้ผมก็
ีกิฟต์ทางด้านนี้อ๋อ
ทีมสไตลิสต์จัดอะไรมาให้ผมก็ทำใส่อย่างนั้นว่า
และใครดูแลให้คะวันนี้เก
อย่างเงี้ยก็จะมีก็จะมีเวลาไปทำงานเรื่อยๆก็จะเจอเจอช่างคนนี้ที่รู้ใจอะไรแบบนี้ก็ก็จะ
ก็จะดูแลให้
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงเก๋เป็นพิเศษ
ก็ก็โอเคครับ
อืมแล้วมีแฟนยังไงเนี่ย
ฮะ มีแล้วฮะ
อ๋อเหรอ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อจิงโจ้ครับชื่อจิงโจ้
พี่แอบเห็นในไอจีแต่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าดูน่ารักเป็นฝาแฝดป่ะคะ
ฮะ <laughs> ไม่ฝาแฝดได้ไงพี่เป็ดเป็นแฟนกันแต่ว่าจิงโจ้เขามีฝาแฝด
อ้าวจริงดิ
ฮะจริงๆตัวจริงฝาแฝดเขาน้องเขาอยู่ที่บ้าน
อ๋อมีฝาแฝดด้วยแล้วไม่คบทั้งฝาแฝดเลยล่ะคะ
ใช่ครับ ว้ายพี่เป็ดอะไรเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรกันเนี่ยศีลธรรมอยู่ตรงไหน ผมผมยังไม่เคยเจอน้องชายจิงโจ้เลยครับครับ
แหมเป็นเพื่อนพบเป็นพี่เป็นน้อง
ครับยังไม่เคยเจอกันเลยแต่ว่าแต่ว่าเขาเขาก็เอารูปมาให้ดูว่าเป็นฝาแฝดหน้าเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
ฮะ
คุณผู้ชมคะแหมยังมีเรื่องราวน่าสนใจกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มนะคะ แล้วมีเรื่องที่ลับๆเอ๊ะลับไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรลับในโลกนี้หรอกครับ
อ่าเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เรามาคุยกันต่อสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะคะ โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ใกล้ๆนี้เอง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเบนนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นเกียรติมากครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เราสองคนนะคะจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมนะคะ ในสัปดาห์หน้าคุยกับเป็ดสุภีทุกวันเสาร์เวลาดีสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง TNN24 วันนี้เราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ